Hey, what's up? สวัสดีเพื่อนๆ น้องๆ นะคะ ที่ติดตามคลิปวิดีโอที่พี่โชว์ Die cast car นะวันนี้นะก็เป็นอีกคันหนึ่งที่แบบว่าเป็น favorite เลยนะคะ เป็นแบบว่าเป็นรถที่พี่ชอบ สวยอะดูคลาสสิกแล้วน่ารักอะนะ คันนี้พี่ได้มา 2 ปีที่แล้วนะไม่แน่ใจว่าได้มาแบบไหนนะ แต่ว่าภูมิใจมากเลยอะ่ะเป็นรถเต่านะคะของ Volkswagen นะ เป็นรถเต่าสีขาวนะคะ เป็นรถเยอรมันนะคะ Volkswagen คือรถเยอรมันนะคะ ไอ้เบอร์ 53 เนี่ย ก็คือว่ารถเต่าคันนี้มันเป็นรถเต่าที่สร้างขึ้นมาเมื่อปี 1953 นะคะ สวยไหมคะ สวยมากนะ เป็นรถเก่า เป็นรถคลาสสิกนะ เป็นรถโบราณว่างั้นเถอะก็คือรถรุ่นนี้สร้างขึ้นมาเมื่อปี 1953 นะคะ แล้วคันนี้เนี่ย Die cast car คันนี้สร้างโดย Hot Wheels สร้างเมื่อปี หมายถึงผลิต Die cast car คันนี้ขึ้นมาเมื่อปี 1988 นะคะ สวยไหมคะ สีขาว แล้วก็มีแถบลายตัดข้างบนนะคะ สีฟ้าแดง สวยงามมากนะคะ แบบว่าถ้าเป็นของจริงนี่ก็นะ ราคาเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้แต่ว่าตัวนี้เนี่ยนะ ชาวคนเก็บสะสมรถเขาก็เป็นที่ต้องการของตลาดนะ แต่อันนี้พี่ก็ไม่ได้ไปสนใจอะไรหรอกว่าใครจะชอบอะไรแบบไหน แต่ว่าใครจะมาสะสมอะไรราคาเท่าไหร่ ก็คือเราสะสมด้วยใจรักแบบว่าเอาสวยงามเป็นหลักกันนะ ที่แบบว่าเราชอบอะจะเท่าไหร่ก็ช่างเขานะคะ <laughs> ก็คือเราเอาแบบว่าที่เราชอบแล้วก็เก็บสะสม แค่มีความสุขแค่นั้นเองนะคะ โอเค สวยงามมากเลยนะคะ เป็นรถเยอรมัน รถเต่าสมัยก่อน สมัยโบราณ ตัวนี้ก็เป็น Hot Wheels Diecast นะคะ แล้วข้างในนะก็เป็นสีขาวนะ ข้างใน เดี๋ยวจะให้เห็นข้างใน สวยงามทุกมุม นะคะ โอเค วันนี้ก็เอารถเต่าที่มีอยู่เนี้ย ขึ้นมาโชว์นะ รถคันนี้ก็เป็น รถเต่าเมื่อปี 1953 นะคะ ก็ มีใครอยากจะคอมเมนต์อยากจะเพื่อนๆอยากจะให้โชว์รถอะไร หรือว่ามี คำถามหรือว่ามีอยากจะพูดคุยมี อยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ที่คอมเมนต์ข้างล่างนะคะ โอเค วันนี้เราก็จบไว้ที่ รถเต่า ปี 53 ไว้แค่นี้นะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ